ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะอยากเป็นพลังในเงามืด จำไม่ได้หรอกว่ามีอะไรเป็นสิ่งที่กระตุ้น แต่ภายในใจนั้นใฝ่ฝัน และต้องคิดว่าต้องเป็นให้ได้ เป็นพลังในเงามืด ไม่ใช่ทั้งพระเอกและบอสใหญ่ แต่เป็นตัวตนที่ซึ่งแสดงพลังอยู่เบื้องหลังเงามืด คิดอย่างแรงกล้ามานานแล้วว่าอยากเป็นพลังในเงามืดเช่นนั้น ความรู้สึกที่ไม่เฉิดฉายชั่วคราวผลักดันให้ตัวผมได้เริ่มในทันที ที่โรงเรียนเป็นเพียงแค่ตัวประกอบระดับ A ที่บ้านทำการฝึกฝนร่างกายทุกวัน คาราเต้เคนโดชกมวย ต่อสู้แบบผสมผสาน เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นมา จึงได้เรียนทุกอย่างและซ่อนพลังเอาไว้ในเงามืด เพื่อที่สักวันหนึ่ง เวลาแห่งการได้เป็นพลังในเงามืดจะมาถึง แต่ถ้าได้ดูความเป็นจริง มันก็เป็นอะไรที่สูญเปล่าจริงๆ ต่อให้ฝึกฝนแค่ไหน ก็ต่อสู้กับทหารที่ติดอาวุธไม่ได้ ถ้านิวเคลียร์ร่วงหล่นลงมาก็คงจะกลายเป็นจุน นี่ล่ะคือขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิต สุดยอดพลังในเงามืดที่ใฝ่ฝันนั้น ไม่อาจหย่อนยานให้ได้แม้แต่นิวเคลียร์ งั้นทำไงถึงจะไม่กลายเป็นจุนล่ะ ตัวผมได้เริ่มคิดหาหนทางต่อไป และคำตอบที่ได้ก็คือ พลังศาสตร์ลี้ลับจำพวกพลังเวทมนต์ยังไงล่ะ แต่ไม่มีใครรู้ถึงวิธีได้มาซึ่งพลังเวทมนต์หรอก ผมได้แค่ต้องเดินต่อไปโดยเชื่อในหนทางของตนเอง บำเพ็ญเพียรอดอาหารใต้น้ำตก ฝึกโยคะ ตึงตนเองเอาไว้กับไม้กางเขน สวดภาวนาถึงพระเจ้า รวมทั้งเอาหัวไปโขกกับต้นไม้ ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับธรรมชาติ และการทำเช่นนั้นเพื่อให้ปลุกพลังแฝงที่หลับไหลอยู่ในร่างกายในวันหนึ่งกูได้มองเห็นแสงสว่างแห่งความหวัง เพื่อยืนยันว่ามันใช่สิ่งที่ตามหาอยู่หรือไม่ ตัวของผมจึงได้วิ่งเข้าไปหาแสงสว่างนั้น เย่เวทมนต์ละ เรื่องราวก็แบบนี้ล่ะ เรื่องก่อนที่ผมจะได้เกิดใหม่ อย่า อุ้ย พี่สาวแข็งแกร่งจัง เธอเอ้ยอย่าทำเสียงอนาถาสิ ถึงจะเป็นน้องชายแต่กลับหลบดาบไม่ได้ อย่าให้ตระกูลคาเกโนะของพวกเราเสียชื่อสิ ใช่แล้วเธอคนนี้คือพี่สาวของผม แค่คาเกโนะตระกูลของเราน่ะนะ ออกจะเป็นชนชั้นสูงที่นักดาบเวทมนต์เข้มแข็ง ตอกย้ำจะรู้สึกดีแล้วสินะ ครับ แน่นอนครับพี่สาว แต่นายกลับใช้พลังเวทเหมือนกับมือใหม่ เทคนิคพื้นๆแค่นี้ แล้วเมื่อไหร่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้กัน ดูให้ดีนะ ถ้าใช้พลังเวทเสริมกับดาบหรือว่าร่างกาย แม้แต่หินก็สามารถตัดได้ โอ้ พี่สาวสุดยอดไปเลย ว้าวว้าวว้าวสมแล้วที่เป็นพี่สาวสอนหน่อยสิ เฮ้อสำหรับนายยังเร็วไป จะหมดวันแล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อน เก็บก้อนหินด้วยนะอะเอ๊ะหลังจากที่พี่สาวได้โชว์พลังให้ดูแล้วเธอก็กลับไป <laughs> ซิดคาเกโลคือชื่อของผมเอง วันนี้ก็ทำตัวเพลินๆได้เนียนตามเคย วิธีใช้พลังเวทก็ชำนาญอยู่แล้ว เรื่องจากชาติก่อนก็รู้ตั้งแต่เป็นทารก พลังเหนือมนุษย์ใช้ได้ตามสะดวก หากรู้วิธีใช้ก็ทำอะไรสุดยอดสุดยอดได้ซ่อนเขี้ยวเล็บไว้อย่างพลังในเงามืด ถึงในโลกใบนี้จะไม่มีอาวุธวิทยาศาสตร์ก็เถอะ แต่แค่นี้ก็ยังชนะนิวเคลียร์ไม่ได้ เฮ้ยยา ถึงยังไงก็ไม่ได้ พลังในเงามืดไม่อาจโอนอ่อนลดมาตรฐานลงได้ เพราะงั้นในคืนนี้ก็ต้องฝึกฝนเช่นเคย ในป่าไกลๆเหมือนว่ามันจะมีโจร ไปฟันเจ้าพวกนั้นเล่นดีกว่า ณสถานที่ในป่า มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังเอะอะเสียงดังกันอยู่ ในตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาว่า เฮ้ยพวกเองดื่มอีกดื่มอีก ฮ่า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 วันนี้พวกเราปล้นสำเร็จงดงามโยโฮ คนสินค้าขนาดนั้นเดินเข้าในป่ายามค่ำคืน เป็นคนค้าขายที่ประมาทจริงๆเลยนะ ฮ่าฮ่าใช่เลยละหัวหน้า เห็นหน้าอีแก่นั่นหรือเปล่า โง่เง่าทำเป็นขอร้องว่าอย่าฆ่าลูกชาย ฮ่าฮ่ายังจะพูดมาก ส่งเงินและขอชีวิตไว้ ในขณะที่พวกโจรกำลังดื่มฉลองการให้กับการปล้นสำเร็จ ในตอนนั้นชินพระเอกตัวร้ายของเราก็ได้โผล่ลงมาจากบ้าอะไรวะเนี่ยไอ้หมอนี่เป็นใครวะ เย้ฮ่าฮ่า พวกเองทั้งหมด หากยังรักชีวิตอยู่ก็ส่งเงินมาซะ ฮะอะไรวะไอ้เจ้าเปียกนี่เหล่าโจรก็อยู่ในอาการตกใจและชินก็ยังพูดอีกว่าเฮ้อน่าก็บอกให้ส่งเงินมาไง ตรงนั้นน่ะกระโดดสิเห็นป่ามีเสียงของเหรียญกระทบกันด้วย ดูเหมือนว่าโจรจะใส่ซื่อทำตามที่เขาบอก และหัวหน้าโจรก็ได้ตะโกนออกมาว่า ไอ้หานี่มันอะไรวะ เฮ้อน่าทุกคนอย่าได้วายไปเลย ผมก็แค่เจ้าเปียกสามัญธรรมดา เฮ้เฮ้เฮ้ วันนี้ผมก็แค่จะมาลองอาวุธใหม่เท่านั้น ดาบสลาม ชุดสลามน่ะฮะ อะไรวะ ไอ้หมอนี่มันพูดอะไรวะ เมื่อเห็นท่าทีของเหล่าโจรพระเอกของเราก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า สลามก็อย่างที่รู้กัน เป็น monster ที่ใช้พลังเปลี่ยนร่างกายของตนเองได้ ผมล่าสลามจำนวนมากเอาเยลลี่ของมันมาทำออกมาเปลี่ยนชุด bodysuit ก็ดาบเปลี่ยนรูปร่างใช้งานได้ง่าย สามารถถ่ายเทพลังเวทได้ถึง 99% หรือก็คือ สะดวกเปลี่ยนสภาพได้ง่ายตามใจชอบยังไงล่ะ ลองชิมนะครับคุณลูกค้าจะอ้า อ้าวลงไปนอนหมดแล้วเหรอ ชินเขาได้มองดูรอบๆแต่ไม่เหลือใครเลยแต่ว่าหัวหน้าโจรก็ได้กล่าวขึ้นมาว่ามึงกล้าได้ยังไงวะเหลือคนเดียวแล้วหรือ ช่วยไม่ได้นะงั้นลองถามความสะดวกข้อที่2จากนายก็แล้วกันชินเขาได้พูดออกมาด้วยท่าทีสบายๆและหัวหน้าโจรได้กล่าวว่า พูดหาอะไรของเองวะ เห็นงี้ก็เถอะเป็นผู้ชำนาญวิชาบูชินสายเมืองหลวงนะเฟ้ย เอานี่ไปกินซะ อะเอ๊ะ ตัดไม่เข้าสักนิดไม่ใช่แค่เปลี่ยนรูปร่างแต่พลังป้องกันเองก็ยอดเยี่ยม บัดซบเอ้ย โอ้โธ่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้เนี่ยหรือสายบูชินช่วงนี้ดังอยู่ในเมืองหลวงดูไม่ยึดติดกับสิ่งเก่าๆเข้าท่าดีนะแต่ว่าแกน่ะตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วยังไม่ขยับจากตรงนั้นเลยความบ้าอะไรของมันวะ ในขณะนั้นชินเขาได้พุ่งออกมายังด้านหน้าแล้วใช้เท้าเตะไปที่กลางลำตัวของผู้ชายคนนั้นก่อนที่เขาจะกล่าวว่าความสะดวกอย่างที่สองของสลาม เอาดาบออกมาจากที่ชอบตามใจชอบได้นายนับว่าเก่งกว่าพี่สาวอีกนะ ฮีฮี หลังจากที่นำศพของพวกโจรมากองรวมกันแล้วตัวของชินก็ไม่รอช้าในการที่จะไปขโมยของโจรแทนต่อหลังจากได้เจอกับอะไรบางสิ่งบางอย่างเขาได้พูดออกมาว่าผลตอบแทนในวันนี้เท่านี้หรือโจรปล้นมามากพอดูแฮคนค้าขายเอ๋ยจงหลับให้สบายเถิดทุนร้อนของพวกเจ้าจะนำไปเปลี่ยนการสนับสนุนการเป็นพลังในเงามืดของตัวผมเองฮ่าฮ่าในขณะที่ชินกำลังจะกลับไปอยู่ๆเขาได้สังเกตเห็นกล่องไม้กล่องหนึ่งที่ถูกปิดเอาไว้อย่างมิดชิดแต่ก็มีรูอยู่นิดหน่อยและเขาได้พูดออกมาว่าเอ๊ะอะไรบ่ากงนั่นทาสเหรอ เฮ้ยร่างกายเปื่อยเน่าไม่สิยังไม่ตายแบบนี้หรือว่าอาการปีศาจสิงโสตามการเล่าลือมีอาการป่วยมีร่างกายที่เน่าจนตาย ทางโบสถ์จะรับผู้ถูกปีศาจสิงสู่หนีไปชำระล้างโดยอ้างว่าเพื่อป้องกันคนส่วนมากเอาไว้ ก็มีลือกันว่าจริงๆแล้วเอาไปฆ่าทิ้งกันหรอก อะลักษณะนี้พลังเวทเบี่ยงเบนพลังเวทปริมาณมากนี่เป็นหลักฐาน ในขณะที่ชินกำลังพิจารณาอยู่นั้นอยู่ๆก็มีประกายไฟฟ้าเกิดขึ้นมาเขาจึงได้เกิดไอเดียแปลกๆขึ้นมาอีกครั้งแจ่มเป็ดเลยนี่หว่าแทนที่จะปล่อยให้ถูกเชือดทิ้งตัวฉันเอามาใช้งานเป็นหนูทดลองพลังเวทดีกว่าแม้ก็ทดลองหลายอย่างแต่ก็น่าตกใจเลยนึกไม่ถึงว่าก้อนเนื้อจะกลายเป็นสาวเอฟผมทอง เมื่อหญิงสาวได้กลับมาอยู่ในร่างกายที่สวยงามเธอได้กล่าวขึ้นมาว่ากะโกหกหน้าร่างกายที่เน่าเปื่อยปานนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีค่ะจะต้องตอบแทนบุญคุณ พอหญิงสาวเอลได้กล่าวแบบนั้นชินก็พูดว่าช่างเถอะไม่ได้คิดอะไรหรอกหลังจากเขาได้พูดแบบนั้นเขาก็ได้คิดในใจบุญคุณงั้นลือ ดูเหมือนว่าชินจะคิดอะไรบางอย่างออกเขาจึงได้ทำการอธิบายให้กับสาวเอลได้ฟัง หมายถึงจะช่วยผมเป็นพลังในเงามืดงั้นหรือ หญิงสาวก็ตกใจในคำพูดนั้นและไม่เข้าใจด้วยเธอได้เปลี่ยนเสียงเอะออกมาและชินก็คิดในใจเพื่อดูปฏิกิริยาตอบสนองก็เอ๋ตอบสนองตามปกติล่ะนะถึงจะบอกให้มาเป็นลูกน้องของพลังในเงามืดก็คงจะไม่เข้าใจสินะจำเป็นต้องมีวัตถุประสงค์ที่แจ่มชัดให้เธอได้เข้าใจง่ายๆด้วย อะไรดีวะหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งชินเขาได้กล่าวออกมาว่าดีล่ะเอางี้ตั้งแต่วันนี้เธอชื่ออัลฟา มาเป็นลูกน้องของผมทำงานด้วยกันเถอะ งานของพวกเราเหล่านะคือการหยุดยั้งการฟื้นคืนชีพของปีศาจโบราณเดียโบลอสพอชินได้กูเรื่องขึ้นมาหญิงสาวเอลก็ตกใจและพูดว่าปีศาจเดียโบลอสที่เป็นเรื่องที่โด่งดังนั่น พอหญิงสาวได้ถามกลับมาชินก็ได้กูเรื่องอธิบายต่อไปใช่แล้วนานมาแล้วมีปีศาจเดียโบลอสที่เกือบจะทำลายล้างโลกแต่มีมนุษย์เอลและเผ่าพันธุ์มนุษย์ศาสตร์3คนผู้กล้าพิชิตปีศาจเดียโบลอสลงได้ตำนานเป็นเช่นนั้นทุกคนอาจจะไม่รู้แต่นี่เป็นเรื่องที่ได้เกิดขึ้นมาจริงและความจริงก็ยังมีต่ออีกก่อนจะตายปีศาจเดียโบลอสได้ไล่คำสาปใส่ผู้กล้าคำสาปซึ่งสืบทอดไปสู่ลูกหลานของพวกเขานั่นคือคำสาปเดียโบลอสไม่สิต้องเรียกว่าปีศาจสิงโตสิ่งที่ร่างกายของเธอประสบเข้าไงล่ะหรือก็คือปีศาจสิงโตคือผู้สืบทอดสายเลือดของวีรชนสมัยก่อนเป็นที่เคารพนับถือชินเขาได้อธิบายภาพวาดรูปบนพื้นให้กับหญิงสาวได้ดูด้วยหญิงสาวที่รู้แบบนั้นก็อยู่ในอาการตกใจ หญิงสาวพูดอะไรไม่ออกแต่ว่าชินก็ได้พูดว่าโกหกหน้าเรื่องแบบนั้นสมัยนี้มีแต่เรื่องถูกรังเกียจชัดๆมีใครสักคนได้เปลี่ยนเรื่องนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ผู้ที่ปิดบังลบเลือนเรื่องราวสายเลือดของวีรชนกลุ่มลัทธิเดียบอลอสพวกคนที่มุ่งหวังจะฟื้นคืนชีพให้ปีศาจเดียบอลอสและนั่นคือเป้าหมายของพวกเรา ลัทธิได้สร้างเรื่องด้วยตัวตนซุกซ่อนอยู่ไม่ปรากฏตัวออกมาคอยลบผู้ขัดขวางจากเงามืดเพราะงั้นพวกเราเองก็ต้องทำเช่นกันเข้าสู่เงามืดใช่แล้วพวกเราคืออุทยานมืดผู้อยู่เบื้องหลังเงาและไล่ล่าเงา ยับยั้งการฟื้นคืนชีพของปีศาจเป็นหนทางที่แสนยากลำบากแต่ถ้าพวกเราไม่ทำโลกก็คงจะล่มสลายแต่ให้ความร่วมมือไหม พอชินได้กล่าวแบบนั้นหญิงสาวเอลก็ตอบว่าลัทธิเดียโบลอดซุกซ่อนจากประวัติศาสตร์ แสดงว่าเปี่ยมล้นไปด้วยอิทธิพลศัตรูเป็นผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ เรื่องเช่นนั้นคนที่รู้ความจริงแบบตัวฉัน จะต้องจะถูกฆ่าอีกมากมาย ยกโทษให้ไม่ได้ เข้าใจที่พูดแล้ว ฉันขอมอบชีวิตนี้เพื่ออุทยานเงา และสำหรับผู้ชั่วร้ายนั้น จะลงโทษมันด้วยความตาย หญิงสาวได้คุกเข่าลงและกล่าวเช่นนั้นต่อหน้าชิน เธอกล่าวออกมาด้วยใบหน้าที่มุ่งมั่นที่จะทำทุกอย่างเพื่อกำจัดความชั่วร้ายออกไป และชินที่มองดูหญิงสาวก็ได้คิดในใจว่า เป็นอันตอกฟ้าลง เธอก็เอาด้วยเว้ย ตอบสนองบทแสดงทันตาได้อย่างแนบเนียนเหมือนของจริงมากๆ เรื่องเมื่อกี้เราด้นสดขึ้นมาทั้งนั้นเลย จริงๆ ปีศาจหรือว่าลัทธิเดียโบลอสอะไรนี่ มันไม่มีอยู่หรอก แต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่ได้อารมณ์ใช่ปะล่ะ การฟื้นคืนชีพของปีศาจเดียโบลอสในตำนานใกล้เข้ามาแล้วอะไรงี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า